สวัสดีค่ะ เราจะเห็นได้ว่าธนบัตรแต่ละใบ จะมี ภาพของพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีความสำคัญ มากมีความสำคัญใหญ่หลวง กับประเทศไทยเรา กับเมืองสยามของเรานะคะ ก็ได้นำ ภาพมาบันทึกมาพิมพ์ไว้ ใน ธนบัตร ต่างๆเพื่อเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเทิดพระเกียรติ ของพระองค์นะคะ เช่นธนบัตรใบนี้นะคะราคาก็ห้าสิบบาทนะคะ ราคาห้าสิบบาท ก็เป็น ภาพของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะคะ สำหรับปอโซ่เราไม่ต้องพูดถึงกันนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีความ สำคัญกับเมืองสยาม มากมายนะคะ ถ้าว่า ลูกหลานหรือหลายๆท่าน ได้รับชมภาพยนตร์นะคะ ก็จะซึ้ง มากๆเลยนะคะ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถใช้ หัวคิดใจสมอง เพื่อกู้อิสรภาพและก็ ประกาศอิสรภาพต่างๆนะคะจำได้เลยว่าสมัยเรียนตองขึ้นใจเลยว่าทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองเครงนะคะแต่ตอนนี้ลืมลืมลงลงไปแล้วนะคะเพราะว่ามันนานแล้วนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่ก็ ถ้าพูดกันยาวนะคะแต่ถ้าเราเอานั่งมาดูนะคะก็จะซึ้งนะคะน้ำตาไหลเลย เพราะการที่ได้มีเมืองไทยเมืองสยามอยู่นะปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเป็น วาสนาของคนไทยรุ่นหลังๆนะคะ ที่มีพระมหากษัตริย์เก่งๆนะคะผู้นำเก่งๆต่อสู้ โดย เลือดโดยจิตวิญญาณนะคะเพื่อให้ลูกหลานและให้เมืองไทยอยู่คู่แผ่นดิน จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งนะคะ ก็ธนบัตรนี้คอยตานเก็บรักษามันไว้ดีนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเบี้ยเรานำไปจ่ายไปเลยไปจ่ายก็จ่ายไปที่เก็บก็เก็บไปนะคะ เพื่อทำให้ เราจะได้แนะนำได้บอกกล่าวลูกหลานนะคะว่าอ๋อนี่คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะท่านทรงกอบกู้อิสรภาพ ของเมืองสยามเอาไว้นะคะ ก็เหนื่อยนะคะ ดูนั่งแล้วเหนื่อยนะคะน้ำตาไหลเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเกี่ยวกับเรียนเรื่องธนบัตรในจองเรียนของนักกองว่วงนะคะ สวัสดีค่ะ